สวัสดีครับผมมาพบกับบังมาเช่นเคยครับมาฮะเกมมาจองครับ Mahjong Way สองครับ เกมเขาว่าแตกหนักครับวันนี้บังมาในงบ สองพัน บาทฮะ มาฮะ เริ่มต้น bet ห้าสิบเลยครับ วัดวัดครับเกมนี้ต้องวัดครับ แตกแล้วมันแตกหนักนะ scatter มาที รู้เรื่อง กดเองด้วยมาค่อยเป็นค่อยไปครับ เฮ้ย นิ่งจัด นิ่งจัด โบทุกดอก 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 เฮ้ย เออ หน่อยวะมีเชื่อมไหมต้องเชื่อมหน่อยเออ ขอแต้มแบบจังๆนี่สักพันหนึ่งอะเลิกละ บางขอพันเดียวพอ รีบงานรีบ จัดไปฮะสามสิบทีเลย ไม่รีรอ เบทห้าสิบ มา อืม อืม เฮ้ย อย่านิ่งดิใจคอไม่ดีเลย อ่ะเทอร์โบหน่อยดิ เผื่อช่วยชีวิตบังได้ เอาดิ มาดิ จัดหน่อยดิ โอ้โหไม่มีว่ะ โห โห หยาบจิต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  เออ มีอะไรเชื่อไหมไม่มีอีกโหโคตรทุเรศจูเลย โคตรหยาบ อืม เอ้ย ขออภัยนะครับช่วงนี้หน้าหนาวน่าจะเป็นหวัด อือหือ อืม เฮ้ย ได้สิบทีครับมาฮะวัดใจฮะ อือหือ ดอกนี้ ไม่มีอะไรเชื่อม อ่ะแถวลงมายังได้อยู่เออ เอาหน่อย คูณห้าแล้ววัยรุ่น เถอะเอ้ย ตีตื้นครับตีตื้นฮะ ตีตื้นฮะ ตีตื้นตีตื้น ตีตื้น ตีตื้น จัดไปสามสิบทีดิจะรอดไหม มา มา เออสีแดงหน่อยเออผมน่าจะมาคูณห้า อือหือ อือหือ หน่อยวะ ขอแรงๆหน่อยวะ ขอแรงๆหน่อยขอแรงๆหน่อย top speed ไม่ได้นะ เออ สีแดงโหย เอาวะ เฮ้ย อ่า มีได้ลุ้นเออ เออ ห้าโหย เอาหน่อยวะอ้าว scatter มาสักที ต้องงั้นดิวัยรุ่น ต้องงั้นดิ ได้เวลาเสียวครับ bet ห้าสิบครับ scatter ครับมาฮะ เอาหน่อยวะ ขอหนักๆหน่อยวะมังกร มังกรหยกเออต้องงั้น บึ้ม ต้องงั้น ต้องงั้น ต้องงั้นได้ถอนครับรอบนี้ได้ถอนฮะเออ ต้องงั้น เอื้อ เอื้อ ไม่หน่อยนะเหลือแปดทีครับผม โอ้ยโหห้าไม่ลงมาวะ ใจร้ายจริงๆเลยห้ามาหน่อยวะ มา โอ้ย โถนี่ห้าลงมาเต็ม สี่ที สาม สอง หนึ่งโอ้ยดอกนี้เอาว่ะไม้เสียวอีกแล้วไม้เสียวอีกแล้ว ไม้เสียวอีกแล้วฮะท่านผู้ชมมาฮะห้าพันฮะ เออต้องอย่างนี้ดิ ได้ถอน สักทีอ่า ห้าลงมาเยอะเกินบางทีอ่ะ มาฮะ ได้เลิกครับผมมาครับ นี่ฮะได้ถอนยอดเซียนนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบังลายด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม